อ้ายพี่คิงไปติดเครื่องเสียงที่ไหนมา เสียงเพราะมากเลยอะ
แน่นอนนะน้องสาว ชุดนี้พี่ติดมาเกือบครึ่งแสนเลยนะน้อง
ครึ่งแสนเลยเหรอรถพี่คิงเท่มากเลยอะเอ๊ะ เดี๋ยวนะ เสียงอะไรอะเฮ้ยนั่นมันรถพี่วันนี่หว่า เสียงเพราะกว่าของพี่คิงอีกอะพี่วันรถเท่มากเลยอะค่ะ อ้าวเฮ้ยชอบมากเลยอะเสียงเพราะกว่าของพี่คิงอีกอะนี่ติดมาเท่าไหร่อะคะพี่วัน
ก็ครึ่งล้านนะครับ ของพี่อะมันระบบ HiRes นะน้อง
ก็ให้ลง HiRes อะไร มันก็หนูหนู
รถคันนี้มาติดเครื่องเสียงระบบ HiRes ที่ Mirage Audio เองครับ
ระบบไฮลง HiRes อะไรเฮียราคาครึ่งล้านเลยเหรอ
ระบบเสียงแบบ HiRes คันนี้ครับ ให้เสียงคุณภาพเหมือนกับห้องอัดเสียงจริง ๆ เลยครับ เป็นคุณภาพเสียงที่สูงที่สุดบนโลกใบนี้ครับ ระบบเสียง HiRes คันนี้นะครับ เราใช้เป็น ดี เอส พี ของ Alpine ในรุ่น เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ แปด ครับ ซึ่งถอดรหัสเสียง ยี่สิบสี่ บิต เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ครับ มาพร้อมกับชุดลำโพงของ Ground Zero ครับ คู่หน้าและคู่หลังครับ ยังไม่พอครับ ยังใส่เป็น sub สิบนิ้วของ Ground Zero ครับ ตีเป็นตู้สุดงาน sound สวย ๆ เลยครับ ซึ่งระบบคันนี้นะครับ สามารถฟังเพลงแบบ Bluetooth Streaming ได้เลยครับ ส่งสัญญาณเสียงแบบ HiRes แท้ๆครับ และยังสามารถฟังแยกสำหรับตอนหน้าและตอนหลังแยกอิสระจากกันได้เลยครับหนุ่มๆ คนไหนอยากได้เครื่องเสียงจนสาวกรี๊ดมาที่ Mirage Audio ได้เลยครับ